สวัสดีค่ะทุกคน ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก คาโลเด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปี เขาถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่ป้ายรถเมล์โดยไมเคิลพ่อของเขาเอง ครอบครัวของพวกเขาเพิ่งจะย้ายเมืองจากอีกเมืองหนึ่งไปอาศัยอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ถึงแม้จะมีการย้ายบ้านมาอยู่ที่เมืองใหม่ แต่ผู้เป็นพ่อได้ตัดสินใจให้คาโลเรียนให้จบชั้นมัธยมที่โรงเรียนเดิมก่อน เพราะฉะนั้นในทุกๆเช้าไมเคิลจะขับรถด้วยระยะทางไกลเพื่อมาส่งคาโลที่ป้ายรถเมล์เพื่อให้ลูกชายขึ้นรถไปโรงเรียนเดิมก่อน คาโลในตอนนั้นเขามีอายุ สิบห้า ปี เพื่อนๆต่างบอกว่าเขาเป็นเด็กที่สุภาพเรียบร้อย และเขาไม่เคยก่อปัญหาในโรงเรียนมาก่อนเลย คาโลเป็นเด็กหนุ่มที่ตรงต่อเวลาในช่วงเย็นไมเคิลผู้เป็นพ่อจึงรู้สึกแปลกใจ เมื่อเขาขับรถมารับลูกชาย แต่คาโลไม่ได้มารออยู่ที่ป้ายรถเมล์เหมือนทุกครั้ง พ่อและแม่เลี้ยงของคาโลจึงขับรถไปตามหาลูกชายตามบ้านเพื่อนของเขา แต่คาโลก็ไม่ได้อยู่บ้านเพื่อนคนไหนเลย พ่อและแม่เลี้ยงจึงได้ขับรถไปที่โรงเรียน เพื่อสอบถามครูและเจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าคาโลหายไปไหน ในวันนั้นคาโลไปโรงเรียนตามปกติ เพราะในวันนั้นมีสอบปลายภาค พ่อและแม่เลี้ยงเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ในที่สุดพวกเขาได้ตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคาโลได้หายตัวไป จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังเลิกเรียนคาโลไปบ้านเพื่อน และเขาได้โทรศัพท์ขออนุญาตพ่อเพื่อค้างคืนที่บ้านเพื่อนคนนั้น และในเช้าวันถัดมาคาโลได้ไปบ้านเพื่อนอีกคน แต่ในครั้งนี้พ่อไม่อนุญาตให้คาโลนอนค้างที่บ้านเพื่อน พ่อแม่เพื่อนได้ทำอาหารเช้าให้คาโลในวันนั้น หลังจากนั้นคาโลได้นั่งรถบัสไปหาเพื่อนคนที่สาม ในเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคาโลอาจต้องการหนีออกจากบ้านไปเอง แต่พ่อและแม่เลี้ยงได้บอกว่าพวกเขาไม่รู้จริงๆว่าทำไมลูกชายต้องการหนีออกจากบ้าน แต่ทั้งคู่ได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านั้น พวกเขาพ่อลูกทะเลาะกันแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นเรื่องการเรียนของคาโลเท่านั้น แม่แท้ๆของคาโลไม่รู้เรื่องการหายตัวไปของลูกชาย จนผ่านไปหลายสัปดาห์ต่อมา เธอรู้เรื่องการหายตัวไปของลูกชายจากสื่อสังคมออนไลน์ แม่แท้ๆรู้สึกตกใจเมื่อรู้ว่าคาโลหายตัวไป เธอได้พยายามโทรศัพท์หาลูกชายอยู่หลายครั้ง แต่ติดต่อเขาไม่ได้เลย แม่แท้ๆได้บอกว่าไมเคิลและเมียใหม่ทั้งคู่เป็นคนเจ้าระเบียบและเข้มงวดกับคาโลมาก พวกเขาทั้งสามคนมักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆบ่อยมาก ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ที่คาโลเลือกที่จะหนีออกจากบ้านไปเอง ในวันเกิดอายุครบ สิบหก ปี เพื่อนๆได้ออกมาจุดเทียนเพื่อรำลึกถึงคาโล และเพื่อเตือนความจำของทุกคนว่าคาโลได้หายตัวไป หนึ่งปีผ่านไปมีการตั้งรางวัล ห้าพัน ดอลลาร์สำหรับใครก็ตามที่แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การพบตัวคาโล ในเดือนเมษายน ปี สองพันสิบแปด เจ้าหน้าที่สืบพบบุคคลคนหนึ่งในเฟซบุ๊ก เขามีลักษณะคล้ายคาโลมาก เจ้าหน้าที่จึงเดินทางจากรัฐจอร์เจียไปที่รัฐแอริโซนา เพื่อไปพบเจอชายต้องสงสัยคนดังกล่าว ชายคนนั้นเขาใช้ชีวิตอยู่ในกลุ่มคนเร่ร่อน และจากการสืบสวนและพิสูจน์สามารถยืนยันได้ว่าชายคนนั้นคือคาโล เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งให้ทางครอบครัวรู้ว่าพวกเขาเจอคาโลแล้ว แต่ทางครอบครัวตัดสินใจอยู่เฉยๆ เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้คาโลหนีไปไกลกว่านี้ คาโลไม่ได้ถูกลักพาตัวหรือถูกทารุณกรรมและถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ได้ถ่ายวิดีโอเพื่อส่งให้ทางครอบครัวของคาโลดูว่าคาโลปลอดภัยดีและเขาสบายดี ในวิดีโอคาโลพูดว่าเฮ้ฉันชื่อคาโล ขอบคุณมากสำหรับการสวดอ้อนวอนของพวกคุณ ฉันสบายดีและฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ฉันไม่เป็นอะไร ฉันมีความสุขดีและพวกคุณทุกคนควรมีความสุขเช่นกัน ทุกคนในครอบครัวรู้แล้วว่าคาโลสบายดี พวกเขาติดต่อคาโลผ่านทางเฟซบุ๊ก ทุกคนในครอบครัวพยายามเกลี้ยกล่อมให้คาโลโทรศัพท์หาแม่แท้ๆของเขา หลังจากนั้นคาโลกับแม่ก็ได้คุยกันหลายครั้ง และในที่สุดคาโลก็พร้อมที่จะกลับบ้าน แต่เขามีเงื่อนไขว่าถ้าเขากลับไปอยู่ที่บ้าน เขาจะสามารถไปไหนและทำอะไรได้อย่างอิสระเสรี ตามที่เขาต้องการ โดยไม่มีใครมาบังคับ ปัจจุบันคาโลเลือกที่จะกลับไปอยู่กับแม่แท้ๆของตัวเอง คดีที่สอง ในวันที่ สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เฮเลนมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเรียนจบแล้วและเธอกำลังอยู่ในช่วงฝึกงาน ที่สำนักข่าวและสถานีวิทยุ เฮเลนฝึกงานที่นี่มาสองสัปดาห์แล้ว เฮเลนมีความฝันอยากทำงานในสายงานข่าวสาร และการฝึกงานที่สำนักข่าวแห่งนี้ ถือเป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นอาชีพนักข่าวของเฮเลน เธอทุ่มเทเรียนอย่างหนักและเฮเลนเป็นนักศึกษาที่เรียนดีมาก เธอเป็นที่รักของอาจารย์และเพื่อนๆทุกคน การฝึกงานในครั้งนี้ทำให้เฮเลนต้องย้ายมาที่โคโลราโด เพื่อมาอาศัยอยู่กับลุงและป้า ในวันนั้นเฮเลนลงรถประจำทาง เธอต้องเดินไปอีกประมาณหกช่วงตึก ถึงจะถึงบ้านลุงและป้า เฮเลนออกจากบริษัทที่ฝึกงานในเวลาประมาณหกโมงเย็น และนี่เป็นกิจวัตรประจำวันของเฮเลน ตั้งแต่เธอเริ่มมาฝึกงานที่นี่ คือลงจากรถประจำทางแล้วเดินกลับบ้านลุงและป้า แต่ในวันนั้นเฮเลนไม่ได้กลับมาบ้านตามเวลาปกติ ลุงและป้าด้วยความเป็นห่วง พวกเขาจึงได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความ แต่ในตอนนั้นตำรวจยังไม่สนใจอะไรมาก เพราะเฮเลนหายไปไม่กี่ชั่วโมง ลุงและป้าจึงทำอะไรไม่ได้มาก พวกเขาได้ให้รูปถ่ายเฮเลนไว้กับตำรวจ และได้บอกถึงเสื้อผ้าที่เฮเลนสวมใส่ในวันนั้น หลังจากออกจากสถานีตำรวจ ลุงและป้าได้ขับรถไปตามท้องถนนเพื่อตามหาหลานสาวของพวกเขา ทั้งคู่ได้ขับรถวนตามหาหลานสาวและลงไปเดินตามหาและถามผู้คน แต่ไม่มีใครพบเห็นเฮเลน ในเช้าวันถัดมาเวลาเกือบแปดโมงเช้า หญิงสาวคนหนึ่ง เธอได้พาลูกชายออกไปส่งที่โรงเรียน ระหว่างทางเธอพบร่างของผู้หญิงนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างทาง ด้วยความสงสัยเธอจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และสิ่งที่เห็นทำให้เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงร่างที่พบสามารถระบุตัวตนได้อย่างรวดเร็วคือเฮเลน เธอถูกละเมิดและเธอเสียชีวิตจากของมีคม มีพยานหญิงได้ให้การกับตำรวจว่าเธอเดินผ่านชายคนหนึ่ง ซึ่งเธอสามารถมองเห็นใบหน้าของชายคนนั้นได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่สามารถสเก็ตภาพคนร้ายออกมาได้ตามคำบอกเล่าของพยาน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบรอยเท้าของฆาตกรใกล้กับร่างของเฮเลน เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะสวมรองเท้าบูทคาวบอย และเจ้าหน้าที่ค่อนข้างมั่นใจว่าเฮเลนถูกลักพาตัวไปบริเวณป้ายรถเมล์ แต่ถึงแม้จะมีหลักฐานจำนวนมาก แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ เวลาได้ผ่านไปจนถึงปี สองพันสิบเก้า พอลและบิลทั้งคู่ทำรายการเกี่ยวกับพอดแคสต์ คือการเล่าคดีการฆาตกรรมที่ยังไม่สามารถจับตัวฆาตกรได้ ทั้งคู่ได้ออกมาพูดให้ผู้คนรู้ว่าพวกเขาสามารถช่วยจับตัวฆาตกรได้ โดยทั้งคู่ได้เชิญชวนให้ผู้คนทดสอบ ดี เอ็น เอ และอัปโหลด ดี เอ็น เอ ของตัวเอง ลงในฐานข้อมูลของสถาบัน ดี เอ็น เอ แห่งชาติ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง จนมีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคิดว่า มันเป็นวิธีง่ายๆที่อาจช่วยจับฆาตกรที่ยังลอยนวลอยู่ได้ หลังจากนั้นเธอได้ทดสอบและส่งผลไปที่สถาบัน ดี เอ็น เอ แห่งชาติ สองปีต่อมาเธอได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ผลการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากลำดับญาติและวงตระกูล มีญาติคนหนึ่งของเธอผลการวิเคราะห์แล้วเขามี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกับ ดี เอ็น เอ ที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุมากที่สุด เขาชื่อเคอร์ติส อัลเลนไวท์ เคอร์ติสถูกเลี้ยงดูมาโดยป้าและลุงเพราะพ่อแม่ของเขาแยกทางกัน จนกระทั่งวัยรุ่นเขาจึงได้หนีออกจากบ้าน เคอร์ติสมีประวัติก่อคดีอาชญากรรมหลายคดี สองปีหลังเกิดคดีฆาตกรรมเฮเลน เขาได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเจมส์ เขาเคยถูกจับในคดีทำร้ายและละเมิดผู้หญิงที่รัฐอาร์คันซอ เขาเคยแต่งงานกับภรรยาคนแรกแต่แค่หนึ่งเดือน ภรรยาคนนั้นได้ทิ้งเขาไป เพราะเขาได้ทำร้ายร่างกายเธออย่างหนัก หลังจากนั้นเขาได้เปลี่ยนชื่อและย้ายไปอยู่ที่รัฐฟลอริดา เขาแต่งงานอีกครั้งแต่ไม่นานทั้งคู่ก็เลิกลากัน เพราะเคอร์ติสทำร้ายร่างกายเธอ และเขายังถูกจับในข้อหาใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และปี สองพันหนึ่ง แต่เขาก็ไม่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของเฮเลน จนกระทั่งมีเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ในตอนนั้นเคอร์ติสอาศัยอยู่ที่รัฐฟลอริดา เขาทำงานเป็นคนขับรถบรรทุก เคอร์ติสถูกจับและเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและลักพาตัว เขาถูกส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากรัฐฟลอริดาไปรัฐโคโลราโด เกือบ สี่สิบ ปีหลังจากที่เฮเลนถูกฆาตกรรม ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ เคอร์ติสถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริง เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่เขาจะมีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนในปี สองพันสี่สิบ ซึ่งตอนนั้นเขาน่าจะมีอายุ แปดสิบสอง ปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน